อ่าวันนี้ครับผม จะพาปลื้มใจปกป้องปลายฝนอยู่ไหนเนาะมีตลดครับผมป้องปลายฝนครับ มาเที่ยวสวนสัตว์ ห้วยทรายครับผม ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ วันนี้คนเยอะมาก วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับผมโอเคไปครับวันนี้เขาอยู่ไหนกันเนาะไม่เห็นใครปลื้มใจปกป้องปลายฝนแม่ปิ๊กอยู่ไหนเนาะไปแล้วเดินไปแล้วครับเดินไปแล้ว ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะผม อ่า สวัสดิการ ของพนักงานผม ของห้วยทรายนะครับผมก็มีลุงป้าป้านานาขายของเล่น มีตุ๊กตา มีม้า มีอะไรทุกอย่าง มีลิงด้วยครับผม อาหารสัตว์ครับผม อาหารสัตว์ห้าสิบบาทครับผม ค่าเข้าไม่ต้องเข้านะครับ ใช่ไหมครับ ซื้อเลยครับ จ่ายตังค์แล้ว โอ้โห เอาไปกินเองป่ะ ฮะ
ไปดิ
เอาไปกินเองเหรอ อันนี้ อันนี้ให้ใคร อันนี้ใคร
ให้หนู
นี่นะ
ให้หนู
เอ้ยหนูหนูให้ใครคะ
ให้พี่สาวให้สัตว์
ไอสัตว์เหรอ สัตว์เสื้ออะไร
ให้เบิ่ม
อืมเหรอ โอ้โห ไอ้ลุงครับผม โอ้โหของพ่อมีไหมของพ่อไหน ของพ่อไหนคุณแม่ คุณแม่ปิ๊กของพ่อไหน เอ๋มีการเลือกด้วย นี่ของหนูเหรอโอ้แล้วน่ากินไอติมก่อนได้ไหม โอเคไหมโอ้โหสามตะกร้าเลยครับผม อ่า ค่าเข้าจะไม่ค่าบริการจะไม่มีนะครับผม อ่า มันหนักมากเลยเหรอ ไปนั่งกินก่อนนะครับผมก่อนไปนะโอเคครับผมเขาจะมีแครอทมีแตงกวา มีกล้วยนะครับผม จะมีสัตว์ครับผม มีลิง มีม้า มีข้าง มีช้างครับผมเอาไปก่อนนี่ลิงเราบังจับแล้วมันกัดนะเว้ย มันกัด
มีหมาด้วย
มีหมาด้วยครับผมหมา ไม่ใช่สุนัขหรอลูก โอเคมานั่งกินไอติมก่อนเด้อเร็วเร็วเร็ว มาก่อนมันหนักใช่ไหมคะ โอเคครับผมเดี๋ยวจะพา ไปหาสัตว์นะครับผมนั่งกินไอติมก่อนเร็ว
ใช่
โอเควางก่อนหนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนักโอ้โหไม่หนักเอียงข้างเลยอะ โอเคครับปั๊มอ่ะลุยต่อไปนี้ไปกินไอติมก่อน ไม่มีช้อนช้อนอยู่ไหนคะกินไอติมก่อนนะคะ อ้าว ก่อนจะไปครับผมจะเข้าสวนสัตว์ห้วยทรายครับผม กินไอศครีมกันอยู่นะครับผมเพิ่มพลังก่อนใช่ไหม เพิ่มพลังก่อนโหมีสามตะกร้ามาเริ่มเพิ่มเลยใครจะไปดูอะไรไปดูอะไร ดูสัตว์ดูอะไร
จระเข้
ดูจระเข้อันนี้ดูอะไร
เราเป็นได้
ดูมีแพนด้าโอ้ยนั่นมีแพนด้าไปเลยนู่นสวนสัตว์มีแพนด้าอยู่ไหนโน่ ตัวนี้มีจะลิงแพนด้าครับ
ไม่มี
มันนี่เหรอไม่มีเหรอโอเคป่ะกินให้เสร็จแล้วก็ไปกันเลยใช่ไหมโอเคไป โอ้ยยังไม่ได้ไปเข้าไปดูสัตว์เลยจะเอาสัตว์แล้วโอ้โหเอาลิงเอาข้างแล้ว โอ้โห เอาเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหเอาตัวไหน โอ้มีห้างลิงมีห้าง ข้างคกไม่ใช่ไดโนเสาร์ ควายก็มีกวางก็มีม้าลายก็มีม้าไม่ลายก็มีครับผมวัวก็มีกระต่ายหนูเป็ดเห็ดไก่ครับผมมีหมดเลย เอาทำอะไรกัน มีเสียงไหม อุ้ย อุ้ยอุ้ยลิงกัง
แม่ขอสี
เอาบอก
อ่ะไป
ปื้มแล้วมันเหมือนน้องไม่เอาเหมือนกันแล้วเมื่อกี้บอกเอาสีชมพู ต้องกดได้ปื้มเอาสีชมพูไป
นี่ร้องด้วยเหรอมีเสียงร้องด้วยเหรอคะ ให้อยู่ตรงไหน โอ้ยร้องใหญ่เลย โอ้โหเสียงร้องใหญ่เลย
หาพี่
โอ้ คนละสีนี่สีเหลืองใช่ไหม
สีเหลือง
อ่าสีแดง
ที่เกาะหนู
พี่ปื้มมาสีชมพูโอเค
ไม่คอไปเลย
แม่
กินยังอ่ะกินให้เสร็จ
แม่
โอ้ได้ลิงคนละตัวเลย
แม่
ได้ลิงไปเลี้ยงคนละตัวเลยโอ้จ่ายจ่ายตังค์ยังไหม โอ้โหสีชมพูแล้วมากินไอติมให้หมดก่อนขึ้นของรถอะ จะไปว่าลูกกับไปแล้วอุ้มไป ไป เราจะไปให้อาหารสัตว์กันแล้วครับผม อ่าปลื้มใจปกป้องไปฝนหนักไหมครับปลื้มใจฝนฝน หนักนะคะโอ้มีลิงกอดคอกันด้วยดูดิครับทั้งแม่ปิ๊ก โอ้โหมีลิงคนละตัวไปด้วย
อุ้ยมีหางด้วย
โอ้โห มีลิงด้วยโอ้โห มีลิงด้วย โอ้โหโอ้โหคันคัน ขยันให้อาหารเยอะแล้วโอ้สะดุดสะดุด อันนี้กันไหนครับผมอ้าวน้องน้องมองใหญ่น้องกลัวอะไรดิโอ้ลิง เฮ้ ไอ้ไหมโอ้โหน้องมองลิงใหญ่ ไอ้เร็วเร็วเร็วมามาเลย ไหวเบาไหวเบาคน ไหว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  มาเลยไป ตอนนี้ครับผม อ่า เราจะหาปลื้มใจปกป้องไปฝนเนาะเป็นกวางไกลๆนะครับผมอ่า สวนสัตว์หัวห้วยทรายนะครับ เออเป็น สวนสัตว์ที่ เพาะพันธุ์สัตว์ด้วยครับผมแล้วก็รักษาพันธุ์สัตว์นะครับผม เป็นสวนสัตว์ นี่ครับผม
นั่งเร็ว นั่งตรงนี้ก่อน คนนั่งยืนนะ
อ้าว
หันหน้ามา
อ่าหันหน้ามา นู่นนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
นั่งตรงไม้นะ
เลี้ยง
ตอนนี้กำลังจะถ่ายรูปกันนะครับผมเอาเก๊กสวยหน่อยเก๊กสวย ด่านแรกครับผมน้องน้อยตัวนี้โอ้โหตัวนี้กินเก่งนะน่ะนี่นี่ตัวใหญ่เลยอ๋อกินอาหารอยู่ มีใครจะให้ไหม มีใครจะให้ไหมปื้มให้เอาชิ้นเร็วเอารออยู่เรื่องของหิวน่ะ อะไรก็ได้แครอทก็ได้ลูก
ไปน้องอ่ะไปน้องไปเร็วน้องเคยมาแล้วไปเร็ว
อ่ะ อ่ะเร็วเร็วมาแล้วเร็วเร็วเร็วอ่ะ อ่ะอย่าไปเดินตรงน้ำลูกตรงนี้ตรงนี้ครับผมอ่าป้องให้แล้วพอแล้วลูกไปโอเค
หนูจับได้
โอ้โหเป็นกวางครับผมกวางตัวใหญ่เลย
จับได้
จะจับได้ใช่ไหมอ้าว
พี่หนูเก่งได้
โอเคได้มาอีกแล้วโอ้ยตายเลยมาแล้ว ด่านแรกก็จะหมดแล้วมั้งเนี่ย เอาให้น้องด้วย อืม ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวปื้มปื้มไม่ต้องกลัวหยิบเอาดิ
กลัวด้วย
หยิบให้น้องดีๆหยิบป้องหยิบเอาดิปื้มหยิบเอาลูก หยิบมา
อร่อยไหมถามมันดิอร่อยไหม
อร่อยไหม
กดมือเข้าไปใกล้ๆให้มันเร็ว
อะไรวะ น่ารัก น่ารักดีอ่ะอ่ะให้น้องให้น้อง ให้น้องเลยเอ๊บ โอเคเก่งจังเลย
อุ้ยแม่มีกวางตัวเล็กด้วย
ปล่อยดิลูกเอายอดไป เขารู้ดิเขาเอาเขารู้ดู เออนั่นแหละอ่าปล่อยเลยปล่อยมือ
มีตัวเล็กด้วย
เออไป มามาป้อมา
ไหน
อ่ามามาอ่ามา เอาก่อนนู่นไปไปข้างล่างก่อนเร็วข้างล่างก่อนเร็วไปข้างล่างด้วยข้างล่างเยอะแยะ เออเอ
กดลงมา
<laughs> ไปได้เปล่าไปไม่ได้ เอาไปนู่น เออไปลูกเดินไปเดินเดินไปเดินเข้าไปเลยลูกเออนั่นแหละ <laughs> นั่นละไปไปนู่นเร็ว อ่าทางนู้นบ้างนู่นอู้เยอะแยะลูก กินแล้ว ครับผม
อ้าวอันนี้กิน
อ่าให้น้องด้วยให้น้องอันหนึ่งให้น้องอันหนึ่งอ่ะปึ้งให้น้องอันหนึ่ง น้องอันหนึ่งน้องรออยู่น่ารักเลยเออ ห้ามเออ อ่าต้นในหิวก็จะมาอีกหรอกลูกมา ถ้าเขาอิ่มแล้วตอนนั้นเขาอิ่มแล้วเขาไม่มาหรอก ไปพอแล้วป้องป้องทั้งหมดลูก ป้องมานี่ก่อนลูก อ่ะ อ่า โอ้โห อ่าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายครับผมเป็นสวนสัตว์นะครับผมสถานีตัวนี้จะเป็นเนื้อทรายนะครับผมชื่อทางวิทยาศาสตร์ เป็นกวางขนาดกลางครับผมขนสีน้ำตาลเข้มอ่าด้านล่างตัวสีดำจางๆครับผมมีเขาสวยมากนะครับผม โอเคพบได้ที่ป่าโป่งป่าทุ่งหญ้าที่ราบริมแม่น้ำนะครับผมหากินตามตอนเย็นถึงเก้าตู่เป็นสัตว์ระวังภัยนะครับตื่นตัวตลอดเวลาเลยนี่ครับผมอันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับผมตัวผู้จะมีเขานะครับผม นี่นี่จะเป็นสัตว์ตัวเล็กของ กวางทราย ให้น้องกิน เอครับผมให้น้องปลื้มใจให้อาหารนะครับ อ๋อน่าจะเป็นมีมี เนี่ยผมกวางทรายนะครับผมส่วนมากจะยังไม่มีเขานะทีนี้ผมแต่ฝั่งข้างบนจะมีเขาแล้วกวางทรายนะตัวนี้ตัวทรายใหญ่ เป็นตัวใหญ่ ตัวผู้ไม่ค่อยเห็นเนี่ย พอแล้วลูก
อันเล็กอะ
ตัวไหนได้กินแล้วตัวนี้ยังไม่ได้กินตัวนี้ใช่ไหม อ่ะ เอ้าแย่งกันแล้ว <laughs> ไปข้างล่างไปข้างล่างมีเยอะแยะลูกเดี๋ยวหมด ไป
หิวน้ำบอกนะ
เอ๊บโอ้โหสุดยอด
บรรยากาศดีไม่ค่อยฝนตก
โอ้โหดูดูดูโอ้โหตื่นเต้นร่าเริงแจ่มใสกันนักเนาะโอ้ยตัวนี้ตัวผู้ครับสวยมาก ตัวนี้จะเป็นตัวพ่อมันนะครับนี่ครับผมอายุน่าจะเยอะสวยเขาสวยมากเลยครับผม เอาเลยผม นี่เขาสวยมากเลยอ่ะให้เขาชิ้นหนึ่งตัวใหญ่เลยเหรอลูก
อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปเอาเอาอเล็กก็ได้ลูกเอาอเล็กก็ได้ เอาอเล็กก็ได้
แครอทหนูหมดแล้วอ่ะ
อ่ะป่ะพอแล้ว พอแล้วลูกป่ะ ให้น้องนี่ให้น้องนี่เนี่ย ให้น้องนี่อ่า โอเคครับผมนี่เป็นเนื้อทรายครับผมกวางทรายนี่เป็นตัวผู้สวยมากเลย ตัวสวยมากป่ะ เย้ ให้น้องเลยอ่ะน้อง น้องน้องแย่งแล้วน้องแย่งให้น้องตัวนี้
ตรงนี้
อ่า
โอเค
ป่ะ เย้ ไประวังปึ๊บโอ้โห อ่ะ หักหักไป อ่ะพอหักให้นะมันใหญ่ไปเลย ตัวเล็กก็มีครับ มีตะกวงครับผมซ้ายนี่จะเป็นไก่ครับผมไก่ ไก่ไก่แล้วมีอาหารให้ไก่นะ เป็นพวกพันธุ์สัตว์ไก่กับไก่แจ้ไก่ฟ้าไก่ เยอะเลยไก่อะไรก็เยอะครับผม ไปทางนู้นบ้างลูกไปทางนู้นบ้างลูก นู้นนู้นเยอะเลย ตอนนี้ตอนนี้กำลัง เพาะพันธุ์สัตว์ใหม่ครับผมนี่ครับผมตัวเล็กครับผมออกลูกมาเลยตัวเล็กเยอะครับผม เป็นเป็นสวนสัตว์เพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงสัตว์ป่านะครับ นี่เป็นเนื้อทรายครับผม เรียกทรายเนื้อทรายครับผม อ่ามาตัวนี้ก็มีตัวตัวเล็กเลยน่ารักน่ารัก
ตัวใหญ่แย่งไปหมดเลยอ่ะตัวเล็กไม่ได้กินเลยอ่ะ
โอ้ ให้ปากตัวเล็กลูก
ตัวนี้ไม่กินเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็จะจะมาดูช้างครับผมจะเดินไปดูช้างตอนนี้เป็นเป็นพวกพ่อพันธุ์สัตว์ของเนื้อทรายนะ อะไรครับ อะไรอะ ล้มเหรอครับผม
แม่ตัวอะไรอ่ะ
ไปไหนคะ
ไป
เอานึกก่อน ไปดิข้ามไปดิให้น้อง น้องหิวเหรอน้องหิวเหรอ น้องหิว อ่ะ อ่ะไปผมก็จะให้น้องให้น้องตัวไหน ให้น้องตัวนี้อ่ะ ปอนเข้าไปยัดเข้าไป เอ๊บเอ๊บเอ๊บอ่า
ไป
อ่าน้องตัวเดียวเลยไม่มีใครกินเลย <laughs> เอาให้น้องอีก น้องไม่กลัวอะไรหรอกนะน้องเก่งจังเลยโอ้เอาไหนไหน อย่าแย่งเออตัวไหนเอาเข้าไป เอ๊บเอ๊บเอา <laughs> ให้ตัวไหนลูก
งับมือนะ
<laughs> เอามือออกเร็วเลยนะ โอ้โห
ไปด้วยเต้นไปด้วยอ่ะแม่
อันนี้มีอะไรเนี่ย
ว้าว
อ่าเนื้อทรายครับผมเนื้อทราย ตอนนี้ว่าจะเดินไปดูช้างครับช้างอยู่ไหมเนาะช้างเต้นเต้นช้างเต้นตุงติงตุงติงอ่ะ
นอนเต้นอยู่
โน่นช้างอยู่ตรงไหน ดูช้างดิช้างอยู่ไหนเนาะ ช้างอยู่นู่นเห็นปะนู่นแกงหางดิกๆอยู่นู่น วันนี้จะเดินไปดูช้างนะครับ โอ้มีเสียงลิงด้วย อ่าสนุกไหมครับ อะไรครับ อ่า ส่วนมากจะเป็นกวางครับผมกวางพวกเนี้ยทรายผมเพาะพันธุ์นะครับผมเขาได้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับผม ทรายกวางครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นตัวผู้ครับผม นี่ครับผมจะมีเขานะครับผม นี่ กำลังเพาะพันธุ์สัตว์ครับผมตัวเล็กมันมาหาดมาเมื่อกี้นี่ตัวใหญ่อยู่นี่ครับผมตัวใหญ่ เออหูใหญ่มากเลยครับผม นี่ครับผม นี่ตัวใหญ่เลยครับสวยมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปให้น้องหน่อยเร็ว อ่ะน้องลอยนะ อ่ะเดินไป ให้น้อง
กินได้หรอมัน
ได้ได้นะ น้องนิสัยดีป่ะไปเอ๊บ ครับปลื้มใจก็อยากให้น้องนะครับผมน้องรออยู่ หิวแล้วอ่ะเข้าไปรู้แล้วต้องรู้แล้ว เอาเข้าไปก่อนเลยก็เลยเข้าไปเลย เอาเข้าไปลุยลูก
หนูกลัว
กว่าเดี๋ยวมาเข้าให้มา อ่ะ อ่านี่ไง
ตัวนั้นมันเป็นไรอ่ะ
ตัวพิการครับพิการ นี่เอามามาอ่ะปอนนี่ไอ้ไอ้นี่ อ่ะให้เลยลูก อ่ะฮะฝนให้อ่ะฝนให้อ่ะเอาลูกลูกอ่ะเอาให้เอาเข้าลูกเอาเข้าดิ
Oh my god.
อ้าวอ้ำ เอาให้ปากลูก อ้ำปล่อยมือเออเก่งมากผมเขาขาขาดครับผมนี่ เป็น ที่ยังไม่สบายครับหรือเอาสัตว์ที่บาดเจ็บขาขาดผมตัวนี้พิการด้วย
กินแล้วไม่กินแล้ว
แม่ตัวนี้พิการด้วยแม่
ไม่แย่งอีกนะ
นี่
ไม่แย่งอีกนะ
อันนี้พิการ บาดเจ็บนะครับผมเป็นสัตว์ที่บาดเจ็บพิการครับสงสารมากเลยแข็งแรงลูกนะเขาสวยมากเลย นี่เขาเรียกกวางอะไรไม่รู้ครับผม
ไม่แย่ง
อ่าอ่ายังอีกอ่ะอ่า อ่าโอเค
ไป
เรื่องสาร ครับ สงสารใช่ไหมเอาให้น้องอีกอ่ะ เอาให้ใหญ่เลยอ่ะ มันใหญ่เกินลูกมันใหญ่เกินเอาเล็กเลยลูกฝนปกป้อง เอาเล็กให้น้องอ่ะ อ่าอ่านั่นแหละอ่า
มา มา มามาครับ
เดินมาครับ เอาโดนกับระเบิดเขาบอกโดนกับระเบิดเต้า เจ็บไหมลูก ป่าพอแล้วป่าลูกอ่ะให้สงสารไหมลูก ป้องสงสารไหม คนสงสารเหรอครับโอ้ อ่ะไปไปไปเดี๋ยวร้องไห้ไม่เอาอือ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  อือ เออมีลิงเรื่องอะไรมีลิงเนื้อ โอ้โห ว้ายมีลิงด้วย นู่น
เอาลิงเข้ากรงเร็ว
ลิงนู่นเห็นปะ
เอาลิงเข้า
ลิงอะไรนู่นแจ๊ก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 
ใส่ใส่ลังเก๊กเยอะด้วย
แจ๊ก
ยิกเยีย
แจ๊กแจ๊กนี่ลิงอะไร
เอ๊
แจ๊ก แจ๊กแจ๊ก ลิงกับข้างกันน่ะ ไงลิงน้อยลิงจ๋อด้วย ลิงจ๋อ ลิงจ๋ออยู่ข้างล่างนี่ ตัวนี้เขาไม่ให้เข้าไปครับรัว โอ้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 ลำเลยลำเหมือนปังเลยโอ้โอ้โชว์ใหญ่โชว์ใหญ่โอ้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 แล้วก็ความสนใจใหญ่ โอ้โอ้ โอ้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 แน่นอนแน่นอนโอ้โชว์ใหญ่โชว์ใหญ่เอฟเฟกต์ใหญ่อะโอ้โอ้โชว์ใหญ่
เก่งไหมไปฝน
โอ้เก่งตัวมาให้หน่อยเอาไหมอันหนึ่งสองสามอ๊บอ๊บเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาเอาเอาโอ้โชว์เลยเอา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  ไปไหน
ทำไรไข่โก้เหรอ
อยากออก
อะไรโอ้ยโอ้ยไปเถอะมันจะออก
ออกก็ได้ ไป ไปออกพี่เขาอยู่นั่นไปแล้วเอ้าอะไรเนี่ยอะไรอาบน้ำดูนี่ เฮ้ย ตุ่นป่ะกินใหญ่ได้กินอะไรอะไร โอ้ไม่ปลาอะไรนาคนาคนาคป่ะ ใช่ป่ะ นี่ลูกลิงไง ลูกลิงไงนี่มาดูลูกลิงนี่
เอ้ย
สวัสดีค่ะเพื่อนใครเพื่อนฝนนะสวัสดี เอามาไหนสวัสดีค่ะลิงไหนสวัสดีค่ะ เออจิ๋ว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  อ้าวอันนี้อยู่ในกรงเลยสงสัยเอามาใหม่เนี่ยมาทำมันเปล่ามีแต่ตัวเป้งๆเลยเนี่ย
โอ้ยตัวใหญ่
อืมห้ามเขาก่อนได้รับอนุญาตครับผมเจ้าหน้าที่ครับผม โอเคอาจจะไม่สบายคลินิกสัตว์ป่าครับ
อันนี้ช้าง
ช้างเราจะไปดูช้างใช่ไหม
มันใบบัวเลย้
เย ฮะ
ใบบัวเหรอ
ไปบัวไปบัวที่ไหนอะ โอ้โหโอ้โหอย่าวิ่งนะลูกนะระวังทะเลอะเลอะ อ่าช้างเต้นลำเห็นไหมเส้นเต้นลำ เอาของหนูอยู่ไหนของหนูอยู่นู้นกับแม่นู้นแย่งของหนู
ก็ได้
เออ
ดำ
เออช้างเต้นลำ อ่าแล้วจะไปดูช้างครับผมใช่ไหมปลื้มใจปกป้องไปชน อ่าแล้วฝนอยู่ไหนฝนช้างอยู่ไหน ช้างชื่ออะไรลูก ช้างชื่ออะไร ไปบกไปบัวโอ้ ไปเร็วไปเร็วอ่า อ่าไม่กลัวลูกไม่กลัวเอาไปให้ช้างเลย
ไม่เอา
อะไรเนี่ยมาเจ้าที่เขาอยู่ อ่า อ่าป่ะ อ่า โอเคช้างเต้นลำตรงเด้งตรงเด้งเลย นี่ ขอลำสู้ไปอยู่ครับให้เขาใกล้ครับผม ช้างน้อยครับผม บ้านปลาไปได้ลูก จ้าสวัสดีครับ อาโยนกล้วยลูก
โยนเหรอ
กล้วยอ่ะกล้วยก็ได้แตงก็ได้ลูก
อ่ะกล้วย
กล้วยกินกล้วยเอากล้วยกล้วยเอาโยนปลาไปฮึบ
ต้องมีกล้วยเปล่า
โอ้ยมันก็ ปอดอย่างนี้ไม่ได้ลูก อ่ะขึ้นข้างบนแล้วช้างไว้ดิเออ สลัมสุดเอ๊บอ่ะขึ้นไปเอ้าไม่ถึงลูก อ่ะปลาไปปลาไปไกล อ่าเอ๊บอ่านั่นแหละให้น้องอ่า ครับน้องเหว
เลย
เป็นลำใหญ่เลยสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เอ๊
เออฝน
ครับ
อ่ะนี่ ไอ้ฝนเขาให้
เต้นเต้นกับน้องเต้นกับช้างด้วย
เขาให้ไปฝนโยนใหม่
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ชื่ออะไรครับกี่ขวบแล้วนะครับ
คำน้อยก็อนุเก๊กรอให้น้องถ่ายรูปก่อนเก๊กรอให้น้องถ่ายรูปก่อน
โอเครอ
เก๊กรอให้น้องถ่ายรูปก่อน
เออตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อยเอ
มากหนึ่งสองยังไม่ได้ถ่าย
เออ เก่งจังเลย อ้าวปาไปหนึ่งเอ๊บ <laughs> ปาไปปาไปปาไปเอ๊บเออถึงมาลูก
แต่ต้องจุ๊บให้น้องก่อน
เออ
จุ๊บให้น้องยังไง ต้องจุ๊บให้น้องยัง
เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้น่ารักจังเลย เอ้ เก่งมากลูกเก่งมาก เอาปาไปเอ๊บเออถึงมาลูกถึงมา ถึงไหมลูกถึงไหม
อื่นมั่ง
เอ๊บเอิงเอ้ ดีใจใหญ่
แล้วไปดูตัวอื่นมั่ง
เอากินกล้วยนะเขากินกล้วยนะครับเขากินกล้วย
ช้างกินถั่ว
หกขวบ
หกขวบยังเด็กอยู่เลย
เออปื้มอายุเยอะกว่าช้างอีก
นี่น่ารัก
โอ้ยช้างกินฮอน ช้างกินเดี๋ยวเจ็บคอไป
ป่ะ
ช้างกินเลยนะ
กินฮอนนี่นะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ฮอนคือ
อ่าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายปื้มบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายน้อง บาย นี่ช้างครับช้างกินลูกอมด้วยช้างเต้นรำนะครับผมนี่คือช้างเต้นรำนะครับ ช้างเต้นรำเหรอโอ้ ชอบป่ะ
เต้นมัน
อ๋อช้างเต้นรำด้วยช้างเต้นด้วย อ๋อเป็นช้างอีกตัวหนึ่งครับผมอายุหกขวบเองยังเป็นเด็กโอ้ยฝนมันจะตกอีกแล้ว ตกเราไปไม่ได้นะครับต้องอยู่ข้างร่มก่อน ต้องตั้งร่มก่อนนะ ห้ามอาหารลูกค้าแว่นน้องบิ๊ก อ่ะฝนตกเอานั่งไล่อ่ะเข้าร่มก่อนเร็วฝนตกครับฝนตกก่อนเร็ว ฝนตกครับผมหลบครับผมหลบก่อน หลบก่อน มีกล้วยให้กินด้วยลูก <laughs> เออแต่ปกป้องเขาวิ่งครับมีอุบัติเหตุครับผมดูเข่าครับผมพลอกเลยวิ่งเหรอวิ่งสะดุดเหรอครับโอ้เราต้องไปหาหมอใช่ไหมต้องพาไปแผลวะ ไม่หาหมอเหรอใครเป็นหมอคนเป็นหมอเหรอ อ๋อไม่ทำมารู้ไม่เอาลิงให้กูไม่เอาลิงกดไว้ก็ผมปิดไว้ น่าสงสารเจ็บไหม
ปิดแผงไว้เดี๋ยวแมลงวัน
เจ็บปะเจ็บไหมป้องเจ็บปะ เจ็บแล้วครับอ๋ออย่าดื้ออย่าซนนะวิ่ง
ฝนตกแล้วเหรอ
อ่าฝนตก
ฝนตก
ไม่รู้จะอยู่ตอนไหนเนี่ย
ตก
อะไรก็ตกเนาะก็ฝน
ไม่บอกให้ปื้มใช่ไหมห้ามบอกให้ปื้มใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ ลุงเก็บมาได้จากเปลือกไม้ครับโอ้ยอุ้มยังไงลูกนี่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 ถ่ายรูปถ่ายรูป
เห็นไหมเห็นน้องกินนมป่ะ
แล้วกระแตตัวเล็กใช่ไหมยังไม่ลืมตาเลยเห็นไหมนี่ป้อนนมด้วยเห็นไหมครับผม
ทีนี้ มีต้องตัว
อ่า
ไอ
อายุยังไม่ถึงเดือนเลยครับผม
ไอ
ครับ
คนข้างบ้านของพ่อไปเลี้ยงตัวหนึ่ง
อุ้มทำอะไร
อ๋อ
ตัวเข้ามีอยู่ตัวหนึ่งทีนี้มันเริ่มเป็นนมแล้วมันติดตัวเมีย
ไปเลย
ไปสามสี่วันกลับมาเขาเขาก็เลยว่าเอามาเอามาเลี้ยงไหมตัว
อ่า นี่กินนมตัวยังไม่ลืมตาเลยครับ อาจารย์
เอาหนูจะฝนมัน
อ่า
หนูอดนมยังไง ยังไม่อดนมเลยเอานมให้ลูกกระแตกันนะเนี่ยเนี่ยมันชื่อบุญเนี่ยมันชื่อบุญหมา
เออ มันมา ไอ้ปอง
ไออันนี้ชื่อบุญหมีบุญหมาตัวผู้บุญหมาก็เอาไปแล้ว
ไปลูกจะไปไหนแม่อุ้มเอาอยู่ฝนก็เริ่มหยุดแล้วครับผมพักกันอยู่ครับผม
อ่าเป็นพวง
ลุงกระเตกระโลกเก็บมาได้มาเลี้ยงครับผมน่ารักมากครับผมยังไม่ลืมตาเลยปลื้มใจกันรูปอยู่ครับผม
พอมันอิ่มแล้วก็จะนอนละ
ช้างตัวนั้นโอ้โหเต้นใหญ่ เปิดเพลงเต้นกระดิกหางอยู่ที่นี่สนุกสนานโอ้
ทำไมมันเต้น
ตอน
โห
ตลอดเลยอ่ะ
เป็นตลอดเลย
ตอนที่เขาเอาไอ้ตัวผู้ไปนะกับตามันนะมันเคยนอนด้วยกันนะ
เป็นช้างป่าครับผมที่เขาขโมยมาครับผม
มันเบียดกันนะ
มาจับได้ก็ต้องมา
พอเอาตัวผู้ไปปุ๊บ
เลี้ยงไว้ก่อนครับผมให้คดีสิ้นสุดครับผม
แล้วมันนอนมันหาเพื่อนมันร้องจี๊ดจี๊ดร้อง
ลูกช้างด้วยครับผม
อุ้ยร้องเป็นพักใหญ่
ที่เขาขโมยมาจากป่าครับผม
ก็เลยต้องเอามา ไว้
นี่ครับผมให้เราปลอดภัยครับผมแข็งแรงนะครับ
ขอ ให้มันอุ่นๆนะนะ จะได้อยู่ด้วยกัน
ป้องโอเค
ฝนตกปล่อยๆครับผม อากาศเย็นดี อ่ามีภูมิต้านทานครับผมมีเสียงนกเสียงกา ตอนนี้จะเป็นครับกรงลิงครับลิงลิงลิงที่ป่วยครับผม ลิงที่ป่วยหรือพิการ หรือเป็นบางอย่างครับผมหรือพ่อพันธุ์สัตว์เลย นี่ครับเยอะมาก มีบันไดให้ลิงเล่นด้วยตอนนี้ฝนตกปล่อยๆเราต้องไป ยังตกอยู่เลยครับ ยังไม่หยุดเลย จะเป็นไข้เป็นหวัดกันไหมเนี่ย เจ๊ก เจ๊ก ผมไม่ได้อย่างนั้นนะคุณแม่ โอ้นู่นลิงอะไรกระตังครับผมเขาเรียกลิงอะไรไม่รู้ครับผมมีตัวดำโอ้ยสีน้ำตาลด้วยชะนีเหรอ สวัสดีเพื่อนหน่อยลูก <laughs> เจ๊ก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 เออดูดิดูดิดูดิโอ้โหเห็นไหมเจ๊กเจ๊ก โอ้ยฝนตกอะ คือคือชะนีครับ
แล้วก็
อ่าฝนตกไปลูกเป็นไข้แน่นอน เป็นเดี๋ยว ไปไม่มีที่นั่งครับไม่มีร่มไม่มี เออ อ่าต่อไปครับจะเป็นนกครับผมนกอะไรไปดูดิไปดูนกก่อนครับฝนฝนไปเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บระวังลื่นนะครับนกครับผมตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ ไปผมมาแล้วเลยเป็นนกกกหรือนกกาหังครับผมชื่อวิทยาศาสตร์นะครับผม ชื่อวิทยาศาสตร์ครับผมพบในเกาะสุมาตราและไทยเป็นส่วนมากนะครับผมยกเว้นภาคกลางครับผมตะวันออกเฉียงเหนืออาหารได้แก่ผลไม้ต่างๆและสัตว์เล็กๆครับผมอ่าอุ้มไม่ได้นะอุ้มไม่ได้ดูดิตอนนี้ฝนตก มองใหญ่ครับผม นี่อยู่อยู่หลังไร่เราก็มีนะแบบเนี้ย ใช่ป่ะแบบนี้อยู่หลังไร่ก็มี เคยเห็นอยู่เนี่ย เออที่สวนป้ามอ่ะผมไว้ไร่น่ะ <coughs> คุณแม่กำลังหักแตงกวา ให้แล้วเหรอได้แล้วใช่ไหมเก่งมากครับ เอาเอาตัวอื่นก่อนลูกตัวอื่นตัวอื่นมั่งพอแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาปะนู่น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 มาทางนู้น ลิงก็ตุดตุดแรงอ่ะลูก โอ้ยไม่ถึงถึงเปล่าพอแล้วลูกพอแล้วไปทางนู้นทางนู้นตัวอื่นเนาะตัวอื่น นี่เป็นจระเข้นะครับผมแต่ผมดูแล้วมันมีตัวเดียวครับผมขึ้นทีละคนนะผมเฉพาะเขาจะอุ้มนะมันมีตะข่ายยายาครับผมสัตว์กินเนื้อครับอันตรายนะครับผมพ่อจะให้ดูทีละคนนะแป๊บนึงยืนรอนี้ก่อนนะเดี๋ยวพ่อขึ้นไปดูก่อนนะครับผมมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวอันตราย โอ้โหมันอยู่ในน้ำครับผมตอนนี้มันอยู่ในน้ำอยู่ นี่ครับผม อามาได้มันอยู่ในน้ำ อ่าเนี่ยซึ่งนี่ตัวนี้เห็นไหม นี่ครับผม เห็นป่ะมันอยู่ในน้ำอยู่แม่มาได้มาได้ มันอยู่ในน้ำอยู่
มันคือมือเหรอ
อ่ามันอยู่ในน้ำอยู่ครับอยู่ในน้ำอยู่อ่าอยู่ตรงนี้นะนี่ ขอจับน้องด้วย นี่ครับผม อันนี้จะเป็นพวกนกครับผมนก โอ้ไม่ได้เห็นนกอินทรีนกแก้วนกแก้วอยู่นู่นนกแก้ว นกแก้ว นกกาเหว่าตัวเมียครับนกกาเหว่าครับตัวเล็กตอนนี้ก็จะเดินไปเรื่อยครับผมโอ้มีกวางตัวเดียวเองอันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย ทำไมเหลือตัวเดียว ทำไมมีตัวเดียวอยู่ตรงเนี้ย อ่าใช่อ่ะเม่นครับผมเม่น เม่น แม่เอาอยู่ไหนนอนอยู่ไหนนู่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 นแมวเสือดาวนอนข้างในนู่นครับผมนี่ป่ะนั่นน่ะ นู่นพ่อนู่นพ่อเลยป่ะ นี่พ่อ อ่าเหม็นปกป้องปลายฝนครับผมลิ้นมากระดกครับผมมากระดกลำไยครับฮึบเอ้ยเอายันยันยันฮึบเอ้ย ฟังยันนะลูกเอายันฮึบเอ้ยยันไม่ขึ้นแล้วเอ้ยยัน ข้างหลังโอ้ยันเออป้องคนยันไหมเอายันไหมยันอีกฮึบขึ้น ไม่ขึ้นเอายันไหมฮึบ ยันฮึบไม่ขึ้น ตอนนี้หางออกแล้วครับผม อ่ามีป้อมยามนะครับผมสวัสดีครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าหัวหินนะครับผมเลี้ยวขวาเข้าหัวหินครับนี่ผมอ่าเพาะเลี้ยงสัตว์นะครับอ่า ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย ทริปเที่ยวสวนสัตว์ห้วยทรายก็เสร็จเรียบร้อยครับผมฝากด้วยนะครับปลื้มใจปกป้องปลายฝนครับ บ๊ายบาย